ถ้าเป็นเรื่องจริง ก็สิเกินไปล่ะครับ ถ้าบ่เป็นเรื่องจริง เฮาก็ พิจารณาเบิ่งเด้อครับ เรื่องนี้มันบ่มีผู้ใดอยากเจ็บป่วยเป็นที่แน่นอนครับ ผู้ใดก็ต้องฮักลูกเป็นธรรมดา คงสิบ่อยากให้ป่วยเนาะครับ เรื่องนี้ผม สิขอเอามาเว้านะครับด้วยความที่ เป็น เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งนั่นล่ะครับ ที่ อดีตบอสผู้หญิงเพิ่นได้เว้าไว้นี่ล่ะครับว่าอดทนมานานขอเว้าบ้างนะครับ เพราะว่ามีคนไปว่าดราม่าเรื่องอื่น แล้วบอกว่าเราทนได้แต่อย่ามาแตะเรื่องลูกเนาะครับเนาะ เราว่าเอาสมองส่วนไหนคิดว่าแม่วางแผนให้ลูกป่วย วันเกิดพ่อ ทำไมแม่สิบ่อยากให้ลูกไป ลูกก็ต้องการพ่อ อยากอยู่กับพ่อบ้าง อันนี้คนเป็นแม่เข้าใจดี เพราะลูกก็นับวันรอที่สิพ้อกับพ่อ แล้วก็ให้พ่อมารับแล้ว สิปั่นเพื่ออีหยัง เอาเวลาไปให้ทำมาหากินเถอะ ป่วยจริงหรือบ่จริงแหกตาเบิ่งนะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้บอกน้องนาริตะน่ะเป็นอีสุกอีใสเนาะครับเนาะ อันนี้ความเจ็บไข้ได้ป่วย มันเกินความคาดหมายของเฮานั่นล่ะครับ รับรองว่า ความเป็นแม่หรือว่าความเป็นพ่อ ก็คงสิบ่อยากให้ผู้ใดเห็นลูกตัวเจ้าของป่วยดอกครับ มัน บ่มีทางสิ เฮ็ดให้ลูกบ่สำบายแล้วเพื่อสิ เอาชนะกัน ผมมองว่ามันบ่แม่นนะครับเนาะ อันนี้ที่เพิ่นเว้ามานี่ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับหลักฐานเพิ่นก็เอาออกมาเว้ามาว่าด้วยรูปภาพประกอบเนาะครับเนาะอันนี้ สำหรับคนที่ว่านี่ผมก็บอกว่า มันต้อง คิดเบิ่งให้ดีนะครับเนาะก่อนสิว่าอีหยังจั่งซี้ มันค่อนข้างสิเว้าซื่อๆก็เพิ่นก็สิมีความ เจ็บใจเด้ครับ มันเห็นลูกเจ้าของจั่งซี้มันอาจสิมีความทรมานอยู่เด้ครับ เฮาไผก็ฮักลูกเนาะแม่นหยังก็ตามนะครับผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวเราก็ สิมาหาลูกหาเต้าคือเก่านั่นล่ะครับ แล้วก็วันเกิดแล้วเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอิหยังก็คงสิกลับมานั่นนะครับ จั่งใดก็ตามนะครับ พ่อหรือแม่จั่งใดมันก็ต้องฮักลูกล่ะครับ คนเฮาถ้าบ่ฮักลูกเจ้าของสิไปฮักผู้ใดครับ สิดีหรือบ่ดี จั่งใดก็ฮักคือเก่าครับ นี่คือ บอกง่ายๆเป็นสัจธรรมเลยล่ะครับของคนเลยล่ะ มันบ่มีผู้ใดสิอยากให้ลูกโตเจ้าของเจ็บไข้ได้ป่วย หรือได้รับความโชคร้ายอิหยังต่างๆหรอกครับ แม่นไผก็ฮักไผฮักมันครับ บ่ว่าแต่หยังก็ตาม นี่คือเรื่องจริงครับ ส่วนมันสิมีคนไปคิดแหวกแนวอยู่หั่น อันนี้ก็ห้ามกันบ่ได้ครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เพราะหยัง เพราะช่วงว่าหั้นมันก็เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมาว่าบ่อยากให้ลาวให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเจอกับลูกเนาะครับเนาะ ว่าไปโน่นไปนี่หลายอย่างหลายแนว เราไปหาอยู่บ้านก็บ่เจอนั่นแหละครับ มันก็เลยให้มีคนมองว่าพยายามกีดกันบ่อยากให้เจอลูกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เพิ่งโพสต์ออกมานะครับ ที่ให้คนเห็นว่ามีหลักฐานชัดเจนนั่นนะครับเฮ็ดหยังให้คนบ่ต้องให้ว่านี่ก็คือโพสต์ออกมานำโลดครับว่าบ่สำบายจั่งซั้นจั่งซี้ เข้าใจนะครับว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ด้วยความที่เฮาคนติดตามหรือว่าบุคคลสาธารณะมี FC อิหยังที่หลายนี่ บางคนเขาก็ต้องเบิ่งเด้ครับ เขาต้องฮู้จั่งซั้นเนาะ เพราะว่ายิ่งมันเป็นสองฝักสองฝ่ายอยู่แล้ว บางเทื่อเราต้องเฮ็ดหยังให้มันชัดเจนนั่นล่ะครับ เมื่อคนมันมองเฮาเป็นแบบนี้แล้ว เราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้คนอื่นบ้างนะครับ ว่านี่เด้อ มันเป็นแบบนี้ ที่จริงอ่ะ เราบ่ได้ต้องการให้คนอื่นรู้ดอกครับว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เราก็เว้าไปให้ FC หยังผู้สนับสนุนเราน่ะรู้ มันก็แค่จั่งซั้นซื่อๆครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งสิคิดแบบใด อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองครับ รับรองว่าบ่มีหยังมันเข้ามาปะติดกันได้ง่ายๆดอกครับ เพราะแก้วที่มันแตกเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แต่ละคนนี่ที่มีความคิดเห็นที่ต่างนี่เฮามองเฮาเป็นแบบนั้นแล้ว ผมบอกเลยว่าจั่งใดมันก็มองกลับคืนมายาก เพราะฉะนั้นสิไปคิดอิหยังหลาย เฮาก็ต้องปล่อยวางบ้างเด้อครับ ว่าปล่อยวางบ่อยากเบิ่งอยากนั่นอยากนี่ แต่เมื่อไปเฮ็ดเมื่อเฮาเว้ามาจั่งซี้เฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นสวนทางไปฟ้องผู้นั้นผู้นี้นั่นล่ะครับมันก็เลยอีกคนละอย่างกัน บอกแล้วว่าทุกอย่างมันก็สิวนกลับไปกลับมาอยู่หั่นนะครับเนาะนี่แหละครับก็เลยสิเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อันนี้บ่ได้ห้ามนะครับว่าสิคิดแบบใด แต่ว่าเมื่อความเจ็บป่วยนั่นมันมีรับรองว่า บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นแน่นอนครับโรค นี่ก็ขอให้หายไวเด้อครับ อย่าเป็นหยังครับ กลับมาให้หายปกติซะเนาะครับเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านลาวก็ลาแล้วสิพาไปเที่ยว ลาวหยุดแหม ลาวสิพาลูกพาเต้าไปเที่ยวน่ะก็ไปนะครับ ให้มีความสุขซะ อิหยังอุปสรรคแต่กี้ผ่านมาแล้ว มันก็ต้องปล่อยให้มันผ่านนะครับ ให้มันผ่านไปซะ เมื่อมูฟออกมาแล้ว เราก็ต้องเฮ็ดไปตามปกติหน้าที่ของเราทุกมื้อที่เฮ็ดด้วยงานด้วยการที่มันหลายอยู่นี่แหละครับ ก็แค่เฮ็ดหน้าที่ตัวเจ้าของให้มันเต็มที่นั่นแหละครับ ผู้ใหญ่บ้านลาวฮู้ ลาวมีความแอคทีฟในตัวเองอยู่แล้วเนาะครับ เห็นบ่ คันงานหลั่งเข้าเบิ่มเบิ่มอยู่จักมื้อละจักงาน โอ้ย ปี 68 พุ้นก็มีเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าแสดงความยินดีนำเพิ่นล่ะครับ เพิ่นได้เพิ่นมั่งเพิ่นมีก็ดีนำ ดีใจนำเพิ่นครับ ส่วนลาวสิผ่านมาเนาะ อุปสรรคมันผ่านมาบัดทุกมื้อนี้ก็ยังถืกว่าถืกตำหนิคือเก่าดอกครับ มันบ่พ้นดอกครับ แค่อยู่กับมันให้เป็นนะครับ ถ้าสิวิ่งไปตามทุกคอมเมนต์ โอ้ย ตายครับ บ่มีเวียกหยัง อ่านแต่คอมเมนต์อยู่หั่น บางคนนี่ โอ้โห บ่เฮ็ดหยังดอกครับ เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย ม่วน บอกโลดว่า มุ่นอาญะก็มีนะครับ นี่แหละครับ ให้คิดให้ดีเด้อครับเด้อ ผู้ลางคนก็ บางเทื่อเฮาก็อยู่ในขอบเขตของเฮาสิดีกว่าเนาะครับเนาะ แต่อันนั้นที่เพิ่นเว้ามานั่น เพิ่นแสดงให้เห็นก็ เฮาก็ฮู้ครับ ก็จั่งซั้นมันก็บ่เป็นหยังครับ ลูกป่วยเนาะ บ่มีผู้ใดบ่อยากให้ป่วยแน่นอนล่ะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านลาวซื้อคาร์ซีทไว้ให้ลูก ลาวสิพาไปเที่ยวทางไหนกันนะครับ รอเบิ่งเอาครับ เฮาก็ให้กำลังใจนะครับ บ่ให้เจ็บเป็น หรือว่าบ่สำบายดอกครับ ทุกคนนี่บ่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นนะ เป็นลาภอันประเสริฐแล้วครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดแล้วครับ ที่มีลมหายใจได้สู้ไปซุมื้อนี่ นั่นล่ะครับ สุดท้ายทุกคนมันก็บ่เหลือหยังดอกครับ นี่ครับ ทุกมื้อนี้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องสู้กันไปนะครับ ตามหน้าที่ของตัวเจ้าของนั่นแหละครับ เฮ็ดให้มันดีที่สุดครับ